โทรมาขอบใจดอกแม่นดอก
ปลดหนี้งวดรถเลยเหรอครับปู่
เพิ่นก็ปลดเบิดแล้วเพิ่นก็สิถูกหลายตัวว่าได้ปลดหนี้เนาะ
โอ้งวดแปดหกสามนั่นแหละครับ
อืม ของงวดไอ้ที่ว่าไอ้209นี่ล่ะ
สองศูนย์เก้า
อืมปลดปลดเลยเพิ่น
สามตัวเลยเหรอครับปู่
ก็บ่รู้เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงแบบใดก็เราก็บ่นั่นแต่ว่าเพิ่นโทรว่าขอบใจเด้อปู่เด้อที่ปลดหนี้ให้ว่าซั้นเพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นล่ะ เรื่อยมันก็สิไปหลายงวดอยู่ตั่วไป
ถูก
ครับ
เรื่อยๆ
จนนับหลง
ถูกจนนับหลงเลยนะปู่เนาะ
อืม
ค่ะ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
กราบนมัสการค่ะปู
เออเจริญพรนั่นน่ะ
ค่ะหงยินข่าวว่า
ครับ
อั่นปู่สิย้ายไปสร้างวัดบอกไม้อีหลีบ่จ้าปู่
ก็ฟังเบิ่งก่อนเพราะว่าเราเทื่อชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นบ่ให้เราเพิ่มเติมต่ออยู่นี่ก็เราก็สิไปเฮ็ดหม้องใหม่ลองเบิ่ง
จ้า
อ๋อครับ
ว่าเอ่อมันก็ลางเทื่อก็มันก็ช่วงนี้เขา
ครับ
จ้า
แต่ว่าต่อไปมาทางหน้าเราก็มองบ่ทันได้เห็นว่าสิสร้างต่อบ่รึสิ
เดี๋ยวจะไปสร้างที่อื่น
บ่สร้างก็แล้วแต่เพิ่น
ค่ะแล้วแต่ศรัทธาญาติโยมนะคะเนาะ
อืม
เออเบิ่งว่ามันก็
ปู่ก็ไปเรื่อยๆเนาะค่ะธุดงค์ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆตัวเรามัน เรามันมาสายนี้แล้วเราหม้องใดมันสบายใจเราก็ไปแม่นบ่
ครับ
ๆจ้า
คือปู่ธุดงค์นี่ไปทั่วประเทศเลยแหละครับปู่
ไปคิดว่าอยากไปไสเราก็ไปอยู่นั่นแหล้วเพราะว่า
ครับ
เราก็บ่กำหนดว่าเราสิไปไสเดินทางไปไสแต่ว่าคันคิดว่าอยากไปไสเราก็ไปช่วงบ่ทันเข้าพรรษาเนาะ
อ
ครับ
เราก็บ่ทันได้พักแดดเราก็ไปเรื่อยๆหั้นล่ะหม้องใด
ืมไปได้อยู่
อ๋อ
พอได้อยู่ได้กินเราก็ไป
ครับ
หม้องใดบ่มีกินเราก็บ่อยู่แล้วเราก็รู้จักอยู่เราก็ไปหม้องอื่นเนาะ
อืม
ศรัทธามีเราก็หยุดศรัทธาบ่มีเราก็ดึกหน้าตั่ว
จ้า
อ้อ
ครับ
คือแล้วแต่หมองสิได้สร้างเนาะค่ะเนาะหมองใดที่ถือหมองสร้างก็จังหยุดเนาะจ้า
ไปเรื่อยๆนะอือ
อยู่ที่ภูมิเขาจะให้เราด้วยใช่ไหมครับปู่
นะ
เออภูมิเพิ่นดีภูมิอ่าร้ายก็มีภูมิอ่าใจดีก็มีภูมิใจร้ายมันก็มีหั้นล่ะมันหลายอย่างหลายแนว
อื ม เป็นจังไดเนาะปู่ไปอันแก้บนหลุมฝักหลุมผี
เออ ผีก็ร้ายขึ้นกว่าเก่าดอกแต่ว่าเราก็บ่เลี้ยง <laughs> เราก็ไปเลี้ยงแต่เพิ่นเราก็ลอยหนีบ่ได้สวดอยู่หั้น
เออ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นร้ายแรง
เพิ่นหายแห้ง้
โอ ผีผีให้แห้งเหรอครับปู่
เจ้าที่ร้ายแรงเพราะว่า
โอ
โ
จ้า
้
อ๊ย มาเลี้ยงคือจั่งบ่ตรงเวลาแท้ว่าซั้น
เออ
อืม
บ่ได้อยู่ได้กินนัดวันที่หกก็ไปวันที่ใหม่
โอ้ไปพิษนะ
โอ๊ยใจเย็นๆว่าซั้นดอก
จ้า
ครับ
ได้มาบ่ค่ะปู่บัดนี้
เพิ่น
ได้เลขบ่
มันก็นอนฝันซื่อๆนั่นล่ะ
ครับ
ฝันว่าเขาแห่หยังมาบุเขามีแต่ว่าเออไชโยไชโยว่าซั้น อ่ามันต้องมี
นายคนที่เท่าใดล่ะปู่
มันก็สิคนที่เท่าใดบ่รู้แหล้วแต่ว่ามันแฮ่งมาจั่งซี้เดะว่ามาจั่งซี้เดะ
สามเอ็ดบ่ฮึโอปอ
บ่รู้อาตอาตมาก็บ่รู้
แม่นบ่
โอ้ในฝันในฝันนะครับ
คนที่ใด
เออผีมาบอก
ในฝันในฝัน
อ
แสดงว่าเพิ่นมาบอืก
ม
เอ้าเออมานอนอยู่มันก็ฝันก็ไป
ปริศนา โอ้
อื
เพิ่นบอกเลขหั้นแหล้วปู่ก็สิสามหนึ่งหั้นแหล้ว
ม
เขาว่าจั่งซั้นติ
เอามาขอเบิ่งแหน่โอ้ย
ครับ
ดังอยู่เด้อล่ะสามหนึ่งก็ได้
อืมเพิ่งได้มาเมื่อคืนเนี่ยเหรอครับปู่
เออ นอนเมื่อคืนแล้วเขาก็เชียร์กันไปซั้นน่ะ
อืม บ่หันไปอันปู่อันนั่นมาเพิ่นก็ผีมาบอกสามหนึ่งสิบเพิ่นว่า
อืม
สามหนึ่งสิบเพิ่นว่ามันสิมาอีหลีบ่สามหนึ่งหันนี่
อืม อืมต้องว่าบ่รู้แล้วต้อง
รอบแรกนี่ปู่เอากะลาตาเดียวบ่จ้า
ว่าอันฝันอันที่ว่าเราไปบวงสรวงเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปเราไปสวดเหรียญอันปากผีน่ะ
ครับ
บาดนี้อั่นว่าสิไปเลี้ยงเพิ่นแล้วว่าสิสวดอยู่หั้นบาดนี้ มันบ่มีที่พัก
ค่ะ
อ๋อ ก็เลย
ไม่มีที่พักเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าที่เพิ่นแรงจั่งซี้นะ
อ
เจ้าที่แรง
เออเจ้าที่แรง
ืมเขา
ก็เลยไม่ได้สวดเลยเหรอครับปู่
เขาบ่ให้พัก
บ่บ่ได้สวดแต่
ก็เลยจะมาสวดตรงนี้
แต่ว่าก็เลยมานอนพักอยู่ เอ่อวัดบ้านอ่าบ้านดงพัฒนาบ้านดงคำเลาะนะดง
ครับผม
อ่าก็เลยไปได้นั่งสมาธิอยู่หันบ่ปู่
ก็นั่งสมาธิแหน่สวดแหน่เราก็นอนบ่บ่แม่นเกี่ยวกับเลขดอก แต่ว่าฝันว่าเขาเจ้าแห่บึ้มๆๆๆมาก็เลยว่าแห่หยังแห่เนาะ
อ่า FC คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะ
ครับ
คนที่เท่าไรก็ว่าบ่ว่า
คนที่เท่าใด บ่แม่น 31เด้อเนาะเพิ่นฝันเนาะ
ในฝันนะครับ FC ครับในฝันนะฮะ
ผีอันคือภูมิเพิ่นมาเข้าฝัน
ครับ
อ่า
เออแต่ว่า
ปู่ FC ว่าเสียงเบามากคือซูมไอ้นี่เลยครับผมเพิ่มเสียงนะฮะ
ปู่อันบ่แม่นมันสิเข้าแล้วบ่ปู่ได้แห่บึ้มๆปานนั้นฝันดีปานนั้น
ก็เขาก็บ่ได้ระบุว่าตัวเลขเดะล่ะแต่ว่า
แม่แดงว่าอันเลขปู่ให้มา880ก็สิมีตัวเข้าอยู่เด้
ก็บ่รู้ปู่ก็บ่รู้นะเพราะว่าปู่ก็บ่ได้
ฝันว่าคนแห่ปานนั้นเนาะ
คือปล่อยไปแล้วก็บ่ได้คิดนำเลขจั่งซี้นะ
อื
เพราะว่าเรามันบ่อยากยะบ่อยากได้หยังแล้ว
ม ป้าปักบอก 31จ้
ครับ
ปล่อยวางทุกอย่างปล่อยวางจั่งซี้แหละ
าเพิ่นว่า
ทุกอย่างปล่อยวาง
อืม
บอกแล้วก็แล้วเนาะปู่เนาะ
ผู้ศรัทธาเพิ่นก็ซื้อศรัทธาก็ถูกบ่ศรัทธาเราก็แล้วแต่เพิ่นแม้นเราบอกว่าใดเพิ่นก็บ่ซื้อดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ศรัทธาเรา
ค่ะ อืม
เพราะว่าของหมู่นี้มันก็เป็นแค่แนวทางที่ว่า เออ แล้วแต่ดวงไผเนาะ
จ้าเป็นความฝัน
ครับ
เราก็สิเว้าไปก็หลายมันก็ก็ส่ำนั้นล่ะ
เป็นนิมิตปู่เนาะ
ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเราแหน่
ครับ
ในนั้นแหน่ลางเทื่อก็เราไปจั่งซี้ลางเทื่อก็โชคแหน่หมานแหน่บ่โชคแหน่ก็อย่ามัน มันอยู่ตัวมันมาจั่งซี้ตลอดอยู่แล้วเดะ
โอ้
ค่ะ
ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมาตลอดอย่ามันเถาะ
เอาทีนี้นะครับปู่ลูกขอถามนะปู่เนาะ
อืม
คือเรากำลังจะไปทำพิธีขอเหรียญแต่ว่าไม่ได้ทำใช่ไหมครับปู่แล้วแล้วปู่จะมาทำตรงที่สี่สิบเจ็ดไร่นี่ใช่ไหมครับ
ก็ลองสิจะถามโคชดูว่า เพิ่นสิมาแต่งค่ายให้บ่ว่าจั่งซี้นะ
อ๋อต้องมีคนแต่งคายให้
อืม
มันต้องมีคนมาแต่งค่ายเดะเพราะว่าโคดนี่หมายถึงว่า
ใช่ไหมครับ
เขาพร้อมที่จะให้เราสวดวันไหนทำนองนี้แหละ
อ่าเจ้าของ
อ๋อ
แต่ถ้าโคด
พื้นที่เนาะ
โคดที่เขาเข้าน้ำเนี่ยนักบวยไม่มาเราก็ต้องหยุดไว้ก่อนทำนองนี้
อื
ก็ก็คือว่า
ม แล้วแต่เพิ่นสิมนต์
คนที่มนต์ใช่ไหมครับปู่เอาภาษาบ้านๆเราเนาะ
บัดนี้
เออ
เออ
เครื่องค่ายมีหยังแหน่ปู่
คน คนที่ว่าศรัทธาเรานี่อันซุมเอ่อเคียงค่ายเพิ่นนี่ก็สิอาจจะเป็นอ่าดอกไม้แดงเทียนแดงหยังคือแต่เก่าที่ผ่านมานั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องไปเอาตามภูมิเพิ่น
ครับ
ค่ะ
อ่างวดหนึ่งก็สวดได้แค่ครั้งเดียวจั่งทำนอง
อื
ใครก็ได้ใช่ไหมครับผมที่จะเป็นคนให้คายอะไรประมาณนี้หรือว่า
ม
เออ
ต้องเจาะจงไหมครับ
เออก็เราก็บ่ได้ระบุตัวตนดอกแต่ว่าผู้ใดศรัทธาผู้ใดคิดว่าอยากจะอยากจะหาแนวทางแบบเดียวกับเราจั่งซี้นะ
อ๋อ
เราก็ต้องมา
อ๋อ
ครับ
แต่งค่ายมาสิเนาะดอกไม้แดง
เออก็ นำเหรียญที่ว่าเจ้าของมั่นใจมาพร้อมจั่งซี้
เทียนแดง
ครับเอาแล้วแล้วเหรียญปากผีปู่อยู่กับปู่ไหมครับ
ก็อยู่อยู่นี่แหละ
เรา เราใช้เหรียญนี้ไม่ได้เหรอครับปู่ที่ห้าหนึ่งยังเป๊ะๆเลยครับ
เพราะว่ามันเป็นเอ่อเงินเหรียญบาทเอ่อแบบอานุภาพแรงมันบ่ถึงจั่งซี้นะ
โอ
แต่ว่ามันก็สิได้แต่แค่เลขล่างตัวเดียวเท่านั้น
้
โอ
ได้แต่เลขล่างตัวเดียว้ อุ้ยก็ยังดีนะครับปู่
ตัวเดียวก็เอาแล้วเด้ปู่หั่นน่ะ
อืม
ล่าง
เอาเลขเอ่อ
โอ้
โอ้ลมแรง
ลมแรง
เอาความฝันเรารับไปก่อนความฝันแฮ่
อืม
สามหนึ่งเนาะ
เออเราก็มันก็จั่งซั้นล่ะ
ครับ
คันเข้าก็เข้าบ่เข้าก็เราก็ค่อยหาแนวทางใหม่เนาะ
ค่ะคือ
ครับ
จ้ะงวดนี้ปู่สิเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ก็ฟังเบิ่งเอ่อฝ่ายทางศรัทธาเพิ่นว่าสิให้เราแต่งค่ายบ่แต่ว่า เอ่อคันแม่นเอาส่ำนี้เราก็สิหยุดส่ำนี้ล่ะ แล้วแต่ศรัทธาผู้เพิ่นสิอยากให้เราสวดจั่งซี้นะ
จ้ะ ฟังเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะเนาะ
แต่งค่ายเพิ่น เออว่าจั่งซั้นเพราะเราสิไปสวดด้วยพลการบ่ได้
อ๋อต้องต้องมีคนแต่งคายให้ปู่มันใช้
ค่ะ
เออ
อะไรบ้างครับผมแต่งคายเนี่ยครับ
ก็ธูปแดงเทียนแดง แล้วก็เหรียญ
อืมแต่ที่สำคัญก็คือเจ้าเจ้าของที่ใช่ไหมครับ
เออ เจ้าของที่
อ๋อว่าจะมาแต่งคายให้เราไหม
เออ
ใช่ไหมครับอืม
มันก็ทำนองนั้นล่ะเพิ่นอนุญาตให้เราสวดตรงนั้นบ่จั่งซี้นะ
อ๋อ
มันต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ครับผมเราถึงจะแต่งคายได้ใช่ไหมครับปู่
เราสิไป เออเราสิไปสวดด้วยได้ยินข่าวว่านะ
ครับครับ
แห่กันลืมๆมาแห่หยังเขาก็ในฝันไม่ใช่ไม่ใช่
ผม ครับ
คือในความฝันของปู่เนาะค่ะ
อ่า
อืม
ครับ
แต่ว่าอันรอบแรกๆนี่คือกะลาตาเดียวแม่นบ่ค่ะปู่
เออก็ลาแต่เดียว
คือเลขกะลาตาเดียวสิบ่เป๊ะปานใดให้ขึ้นให้ลงบ่จ้า
มันก็คือที่ผ่านมามันก็ขยับแหน่
ขึ้นลงแต้มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เออขึ้นลงพร้อมคือเอ่อ220 221เนาะ
ครับ
อืม ตอนนั้นให้สองสองศูนย์ออกสองสองหนึ่ง
ที่ผ่าน เออ มันก็ขึ้นลงแหน่ก็ลามัน
ค่ะ รอบนี้ก็แปดแปดศูนย์
ก็คือ FC เขียนให้ละมา0660เราก็ตีลังกาให้ก็เป็น09อยู่เนาะ
ศูนย์ศูนย์หกเนาะปูเนาะ
เออ
ปีนหัวลงเป็นศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
ครับ
ปีนหัวเอาเพราะว่าเป็นคล้ายๆว่าเพิ่นให้เป็น
เออมันก็เป็นปริมันก็เป็นปริศนาอยู่ดอกว่าเราก็เราก็พลิกแพลงว่า
ปริศนาเนาะจ้ะ แม่น
แต่ว่าก็ถือว่า FC นี่ก็เก่งอยู่ดอก เพราะว่าตีเลขซะซะหลายอาจารย์มาเนาะ
ครับ
ค่ะ
จับจุดถูกอยู่ จับจุดถูก
ก็คือว่าเดี๋ยวเราต้องรออีกทีเนาะว่าอ่าเจ้าของที่จะมาแต่งคายให้ปู่ไหม
เออ
อืมเพิ่นสิมาม่นต์ปู่บ่เว้าง่ายๆเนาะ
นะครับเนาะจะทำ อ่าจะทำเหรียญ
เออ
ปากผีเนี่ยเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
อืม
อืมต้องต้องรอเจ้าของที่นะครับผม
ขอกล่อง
เออ นั่นล่ะ
ว่าท่านจะมาแต่งคายให้ปู่ไหมนะครับ
ขอกล่องก่อน
ทางแอดมินแต่งให้ไม่ได้นะครับผม FC บอกว่าแอดมินแต่ง
อ๋อ ถ้าถ้า เออถ้าถ้าบ่มีคนแต่งค่ายเราก็เอาส่ำนี้ก่อนงวดนี้แม่นบ่
อืม เจ้าของที่เพิ่นแหละเนาะ
ครับผม
แม่นค่ะ
เพราะว่างวดหน้าเราค่อยหาแนวทางปรึกษากันใหม่บ่มีหยังดอก
โอ้แต่รอบเมื่อกี้เหรียญปากผีให้ห้าหนึ่งตรงๆเลยนะปู่เนาะ
อืม
เออ มันบ่ได้สวด
อืม
เพราะว่าไปเลี้ยงเพิ่นมีเป็ด อ่า มีเป็ด มีไก่ มีทุกอย่างเลี้ยงเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วจั่งซี้นะ
โอ้
ก็คือเลี้ยงเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็เลยหนีมา
ครับก็เลย
พระเจ้าบ่ อา เจ้าที่บ่ให้พักตรงนั้นน่ะ
อืมเจ้าที่แรงนะ
เจ้าที่
อืม
ปู่เนาะ
แรง
ครับ
บ่ให้พักก็บ่เป็นหยังดอก
เพิ่นบ่ให้เอาต่อเนาะค่ะเนาะก็
เอาเราเอาที่วัดเราไม่ได้เหรอครับปู่
แม่นคือไปเอาไกลแท้ปู่
ครับ
มันอั่นสัญญากับเพิ่นแล้วว่าเราไปเลี้ยงเพิ่นแล้วเราก็กลับมาอยู่ของเราแม่นบ่
อืม
ครับ
เราก็บ่ได้ไปวุ่นวายหยังกับเพิ่นดอก
อื
ค่ะเราไป
เราก็อยู่ของเรา
ม
มันถูกเนาะเราไปเลี้ยงเพิ่นซื่อๆเนาะปู่เนาะ
เออ มันก็ไปๆมาๆได้อยู่
ค่ะปู่กลางน้ำ
ครับ
ประเทศไทยเราก็อยู่จั่งซี้
เอา FC พิมพ์รอไว้ก่อน
อืม
ปู่มีตัวมักบ่ค่ะ
ส่วนมากก็ตัวเก่านั่นล่ะ
แปดแปดศูนย์
อืมเพิ่น อืม มันก็ตัวเก่าก่อน
ค่ะ
แต่ว่ามันสิเพี้ยนแหน่ 31 นี่ก่อน
เป็นแนวทางเท่านั้น
นั่นสามสิบเอ็ด
อืมปู่หลุดปากแล้ว
เออสิเพี้ยนเออนำตามความฝันเด้บ่แม่นนั่นหยังดอก
ตามฝันเนาะจ้าเนาะเพิ่นฝันเกี่ยวเนาะค่ะ
อืม
ปู่
ค่ะ FC ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าปู่ฝันจั่งซี้สิคือของปู่ว่าบ่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ความฝันเนาะจ้าเนาะ
เออ ความฝันมันแน่นอนดอก
แต่ว่าขันน้ำมนต์น่ะเพิ่นได้มาแต่ต่องวดแล้วคือแปดแปดศูนย์ขึ้นลงกับแปดแปดหนึ่งแปดแปดสองอันนี้ก็เป็นแนวทาง.
แต่ว่า